สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมวินแล้ววันนี้เราจะมาดูสมุด Enchant Curse ต่างๆกันนะครับ แต่ก่อนเราจะไปดูกันนะครับ ผมขอขอบคุณทุกคนสำหรับ หกร้อย วิวในคลิปสมุด Enchant ต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจาก Curse อันแรกเลยนะครับ ก็คือ Curse of Binding นะครับ แล้วก็อันต่อมานะครับก็คือ Curse of Vanish นะครับ ซึ่งเราก็สามารถหา Curse ต่างๆ ใน สอง อันนี้ ได้จากการตกปลา หรือว่าแลกของกับ Villager นะครับ และเราก็ยังสามารถหาได้ตามกล่องต่างๆนะครับ เช่นกล่องสมบัตินะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มดูว่า Curse of Binding คืออะไรนะครับ ก็คืออันนี้ผมตีใส่ไว้ในหมวกเพชรไว้แล้วนะครับ ซึ่งเราก็สามารถตีได้จาก Anvil นะครับ และผมขอเปลี่ยนเป็น Survival ก่อนนะครับ เมื่อผมใส่ผมก็จะไม่สามารถถอดออกได้นะครับ ผมไม่สามารถเอาออกมาได้นะครับ และวิธีการเดียวที่เราสามารถเอาออกได้นะครับ ก็คือทับ Q ครับ แล้วก็จะหมวกก็จะหลุดออกมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนกลับมาเป็น Creative นะครับ ต่อมาครับ เดี๋ยวเรามาดู Curse of Vanish นะครับ ซึ่งก็คือเป็น Curse ที่ทำให้ของของเราหายนะครับ เมื่อเราตาย เดี๋ยวผมจะเอาเป็น Pickaxe เพชรออกมาอีกหนึ่งอันนะครับ เพื่อเปรียบเทียบนะครับ แล้วเมื่อผมแปลงเป็น Survival นะครับ และเมื่อผมตาย ดาบเพชรก็จะหายไปนะครับ ก็คือเหลือแค่ Pickaxe นะครับ และผมลืมบอกเพื่อนๆไปนะครับ ว่า Curse ต่างๆเนี่ยเป็นสมุด Enchant ที่ที่ไม่ดีนะครับ ฉะนั้นเมื่อเราเจอเราก็พยายามอย่าเอาไปตีบวกกับอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย